สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเลยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า เอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าวันที่เก้าวันที่วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดนี่เป็นวันพุธเนาะอ่ะถ้าจำวันบ่ผิดเนาะจ้า สำหรับผลสรุปเนาะจ้าของวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดจ้าก่อนสิไปรับชมวันที่เก้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดกันก่อนเนาะจ้าสำหรับหวยลาวพัฒนาจ้า สำหรับวันที่เจ็ดแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ สองหกเจ็ด ลูด สำหรับวันที่เจ็ดเนาะแอดจอยบอกไปว่าแอดจอยจิตเบิร์นอยู่ที่สองสองกับเจ็ดเจ็ด อ่ะพ้นจ้าหกตัวออก แปดหนึ่งแปดแปดแปดเจ็ดโอ้โหแปดขักแปดแน่เนาะจ้าโพดโพบักโม่บักแตงเนาะจ้าช่วงนี้แนวทางมาแบบเบิ้ลอย่างเดียวเนาะจ้า สองตัวล่างชุดหกตัวแปดหนึ่งบ่มีเนาะจ้าสำหรับสองตัวล่างชุดสี่ตัวแปดแปดอ่าแปดแปดกับบ่มีเนาะจ้าติดเบิ้ลอยู่ เจ็ดเจ็ดเนาะที่แอดจอยบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปเนาะจ้าว่าติดเบิ้ลอยู่สองสองกับเจ็ดเจ็ดมาเบิ้ลแปดแปดเนาะจ้าสายรูดของเฮานี่ถ้ารูดเบิ้ลก็เต็มเต็มเนาะจ้า บนออกแปดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่เข้า เจ็ดแปดเนาะจ้าเอาถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันเนาะจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่เจ็ดเนาะจ้า เจาะเข้าเจ็ดแปดเนาะจ้าอ่าถือว่าได้กรีดได้โดดเนาะจ้าเด่นเจ็ดรูดเจ็ดเด้งจ้า โผดผู้บักโมบักแตงเนาะจ้ามาแบบเบิ้ลกับเบิ้ลคากเบิ้ลแน่เนาะจ้าช่วงนี้สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้ากะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางลาวพัฒนากับแอดจอยเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่เจ็ดกะ เข่าบนเนาะจ้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดจ้าสำหรับสุดสามตัวแอดจอยให้อยู่ที่เจ็ดเจ็ดสองมาแปดแปดเจ็ดอ่าได้เบิ้ลอยู่เจ็ดเจ็ดกะก็เลยจับเจ็ดเจ็ดสองเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าเข่าบนแปดเจ็ดเจ็ดแปดจ้า แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบเก้าเนาะจ้านี่ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้า สำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่เก้ามื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมองใดแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆจ้าเอาถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าแอดจอยขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่สอง ห้า หก เด่นสองเด่นห้าเด่นหกรูดจ้าสำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้าถ้ามักตัวใดก็ชอบตัวใดก็นำไปรูดได้เนาะจ้า เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี จ้ารู้สึกว่า แอดจอยเบิ่งแนวทางถือบ่นี่แป๊บหนึ่งเด้อจ้า อ่าเดี๋ยวมาต่อกันเลยเนาะจ้าสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่สองห้าหกรูดงวดก่อนนี่แอดจอยคำนวณได้ คำนวณได้ เจ็ดส้นเนาะจ้าเจ็ดส้นนี่ก็คือได้เบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับสองสองเนาะจ้าแต่ว่าเบิ้ลมาแปดแปดเนาะได้เบิ้ลเจ็ดชนเด่นเจ็ดรูดเจ็ดมาเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ เด่นรูดชนก็คือเด่นสองรูดสองชนจ้ามื้อนี้อ่าสองสี่มาบอหรือว่าจะได้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้างวดก่อนคำนวณได้สองสองกับเจ็ดเจ็ดมื้อนี้คำนวณได้สองชน งวดก่อนก็ได้เจ็ดเจ็ดกับเด่นเจ็ดรูดเจ็ดมาเนาะจ้าจอเข่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะจ้าสำหรับงวดนี้เด่นสองรูดสอง เด่นสองรูดสองมีสองสาม สองห้า สองสามสองห้าสองเจ็ด ก็ระวังเบิ้ลไว้เนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็สามารถกันเบิ้ลได้เนาะจ้ะสำหรับเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยก็ให้อยู่ที่สองสองห้าห้าหกหกเอาคู่เด่นไปเลยละกันเนาะจ้ะสำหรับเบิ้ลเนาะ สองสามสองห้าสองเจ็ดสองเก้าจ้ะ ห้ามีห้าหก สำหรับสูตรตัวเจาะแอดจอยก็เจาะให้ เด่นละสี่คู่เนาะจ้ะสี่สี่แปดแปดบวกอีกสี่ก็เป็นสิบสองเนาะจ้ะเอากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ะห้าหกห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม เด่นหกรูดหกมีหกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง หกสามจ้า สำหรับสุดสามตัวจ้าสุดสามตัวมือนี่อยู่ที่สองสอง หก สองสองหก สองห้าหกชุดเด่นเนาะจ้ะสองห้าหก ห้าสองเจ็ด หกห้าสามหก ห้า สามสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ตัวเด่นตัวเน้นสุดสามตัวอยู่ที่ สอง ห้าเจ็ดสองห้าสองเจ็ดจ้ะ สองสองหก สำหรับสุดสองตัวจะหกสาม หกหนึ่ง หกเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ สองเจ็ด สองสามจ้า อันนี้คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของมือนี่เนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลสองสองกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ามักเบิ้ลสองสองสามสามหกหกเนาะจ้า แต่ว่าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเอจอยมือนี่ติดเบิ้ลอยู่ที่สองสองอ่ากะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าบ่จำเป็นต้องเสือแอดจอยไปทุกอย่างก็ได้เนาะจ้ากะรับชมเพื่อเป็นความบันเทิงเนาะจ้ารับชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วกะแอดจอยขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งติดตามเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า